วันนี้ไม่ไปไหนไกลค่ะ เราพาออกจากตัวเมืองมาสูดอากาศบริสุทธิ์ที่ไร่เหมือนจันทร์นี่
เฮ้ย
เหมือนเพื่อนสาวเดินชมสวนยังไงก็ไม่รู้ค่ะคุณพี่ค่ะ
มีความสุขเนาะ
happy มาก
สนับสนุนโดยพรีโกช่วยให้ปรุงสปาเกตตี้แสนอร่อยได้ง่ายๆเพียง สาม ขั้นตอน
เวลาเปลี่ยนมั่นใจไม่เปลี่ยน ไทรลาจีน่า
อยากให้ทุกคนได้มีโอกาสมาร่วมสนุกกับกิจกรรมของ One Day Special กันนะคะ ทุกสัปดาห์เรามีแจกดิวเด็ดๆ เป็นที่พักร้านอาหาร ของดีที่ไหนก็แล้วแต่เรามีดิวมาฝากทุกคนอย่างแน่นอนนะคะ ดังนั้นถ่ายรูปตัวเองขณะชมรายการพร้อมกับส่งคำตอบพร้อมกับรูปถ่ายเนี่ยมาที่ Facebook ของ One Day Special ได้เลย ทุกสัปดาห์เราแจกดิวอย่างแน่นอนนะคะ ติดตามเลย One Day Special ทุกวันเสาร์บ่ายโมงตรง ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ แชแดนสวัสดีค่ะแหมถือเมล่อนแบบนี้ แล้วยืนอยู่บนแบบว่าหน้าฟาร์มเมล่อนแบบนี้รู้สึกเหมือนตัวเองอยู่ญี่ปุ่นเบาๆ วันนี้ไม่ไปไหนไกลค่ะ เราพาออกจากตัวเมืองมาสูดอากาศบริสุทธิ์ย่านบางแคกัน ที่นี่เป็นสวนเชิงเกษตรอินทรีย์นะคะ เป็นแหล่งเรียนรู้ คุณสามารถที่จะเข้ามาเที่ยวชมกันได้ ไร่เหมือนจันทร์นี่ อันนี้เป็น Family Trip ดีๆ นั่นเองนะคะ คือมีกิจกรรมให้ลูกๆหลานๆเด็กๆ สามารถที่จะทำกิจกรรมกันได้ เนื้อที่ไร่นี่บอกเลยว่า นู่นนะคะตั้งแต่หน้าไปข้างหลังนู่น เดินอาจจะไม่ไหว จริงๆวันนี้ชวนพี่สาวคนสนิทอีกคนนึงมาด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวมาเมื่อไหร่เจอกันเมื่อนั้น ไปหาพี่ที่ปรึกษาที่นี่ก่อนตามไปค่ะ คุณพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่เลยอยากหาคนพาเที่ยวต้องให้คุณพีทพาเที่ยวนะคะ เพราะว่าที่นี่เนื้อที่ ยี่สิบ ไร่
โดยประมาณ
โหตกใจเลยบอกว่าให้เดิน ยี่สิบ ไร่นี่อาจจะไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ ใน ยี่สิบ ไร่นี่แบ่งเป็นโซนอะไรต่างๆ นานาบ้างคะ
จริงๆแล้วถ้าเดิมเลยเนี่ยเรามีโซนแรกที่เป็นโซนร้านก๋วยเตี๋ยว แล้วก็เราขายก๋วยเตี๋ยวที่นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำ แล้วก็ใช้ผัก watercress ที่เราปลูกเองเนี่ยนะครับมาเป็นผัก
โอ้ใส่ watercress เลยอะคะ
ใช่ครับจะเป็นเป็นเป็น watercress แบบพื้นบ้านนะครับโซนถัดมาข้างในเราก็จะเป็นโซนที่เป็นโรงเรือนแปลงผักก่อน
ค่ะ
แต่ก่อนจะไปเจอแปลงผักจะเจอน้องเป็ดน้อย
อ่า
อ่าเรามีเป็ดไข่ครับประมาณเกือบร้อยตัวครับ
โหเยอะเลย
ก็คือสามารถทำกิจกรรมมาให้อาหารน้องๆได้ ถัดเข้าไปข้างในก็จะมีโซนที่เป็นโรงเรือนเมล่อนกับบัตเตอร์นัทครับ
มี butternut เมลอน
แล้วก็โซนสุดท้ายจะเป็นโซนที่เราทำปุ๋ยเองด้วยครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์ทั้งหมดเลย
คือทำทุกอย่างเองเกือบหมดแล้วนะคะ ก่อนจะเริ่มมาเป็นเกษตรอินทรีย์จริงๆที่นี่เป็น
ใช่ จริงๆก่อนหน้าเนี้ก็คือเป็นเรือนกล้วยไม้มาก่อนครับ
อะไรมาก่อน อืม
แล้วก็ทีเนี้ยพอในยุคหนึ่งก็มีการเปลี่ยน ตอนนั้นจะเป็นช่วงที่เหมือนทางคุณพี่ชัยนะครับหรือพี่ลีเนี่ยก็คือศึกษาในการปลูกเมล่อน
ค่ะ
แต่ว่าตอนแรกๆเองก็ยังไม่ได้ปลูกเป็นอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าด้วยความที่มันปลูกยาก
อืมอืม
แต่ว่าพอตอนหลังเรามีการเรียนรู้เพิ่มเติมแล้วก็พยายามทำแล้วก็ตั้งใจที่จะทำให้เป็นอินทรีย์ทั้งหมดเลย
ค่ะ
จริงๆคอนเซ็ปต์ของเราคือเราอยากเป็นเกษตรอินทรีย์เพื่อคนกรุง
เดี๋ยวอย่างนี้ให้คุณพีชช่วยพาเดินชมจุดต่างๆนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ
ได้ครับ
ขออนุญาตเป็นเหมือนนักท่องเที่ยวมาเรียนรู้วิถีเกษตรหน่อยอ่า
ได้ครับ เชิญเลยครับ
โอเคไปทางไหนดีคะ
ทางนี้ได้เลยครับ
โอเค โอ้โห เดี๋ยว น้องเป็ดว่ายกันมาเป็นสายเลยค่ะเหมือนรู้
ใช่ครับ เขารอที่จะแบบให้เราให้อาหารเขาแล้วครับตอนนี้
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องร้องให้
อ่า
โอ้โห
โอ้
ว่ายกันเร็วมหาศาลมากเลย
<laughs>
อันนี้เป็ดไข่แล้วได้ใช้ไข่เอาไปทำอะไรกับที่นี่บ้างไหมคะอาหารอาหาร
เป็นเป็ดไข่ครับ จริงๆ ตอนนี้เขากำลังใกล้จะออกไข่แล้วครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็มี plan ก็คือเอาไข่เอาไข่เป็ดเนี่ยแหละครับ ก็คือมาทำอาหาร แล้วก็ถ้ามีเหลือเพียงพอก็อาจจะจำหน่ายเพิ่มอะไรนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ โชว์ตัวหน่อยไปไป โรงเรือนบัตเตอร์นัทถามที่หนึ่งบัตเตอร์นัทจริงๆมันเป็นพืชตระกูลอะไรคะ
จริงๆแล้วเป็นไม้เลื้อยเหมือนคล้ายๆพวกฟักทองครับ ถ้าบ้านเราภาษาไทยบางคนจะเรียกเป็นฟักทองน้ำเต้าอย่างเงี้ยครับพี่เมย์
อ่า อ่าหน้าตามันก็จะคือเหมือนน้ำเต้าแต่ว่าข้างในมันเหลืองเหมือนฟักทอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันเป็นลูกผสมมา
แต่จะมีกลิ่นหอมหวานพิเศษเฉพาะตัวของเขานะครับ
ซึ่งเวลาไปทานเนี่ยคือเราไปทานยังไงบ้างคะสำหรับลูกนี้
ง่ายที่สุดเลยก็คือเอาไปนึ่งครับ นึ่งได้เลยเหมือนฟักทองเลยครับ
เหมือนเหมือนฟักทองนั่นแหละ เดี๋ยวได้ชิม ไปครับผม โรงเรือนเมล่อนบ้างเห็นมีหลายสีเลยค่ะที่นี่
ครับผม
มีสายพันธุ์อะไรบ้างคะสำหรับเมล่อน
จริงๆมีสองสายพันธุ์นะครับ
จ้ะ
ก็คือมีสายพันธุ์ชื่อ เอ็น เอส นะครับ แล้วก็สายพันธุ์อิชิบะนะครับ
ยากและ เอ็น เอส คืออะไร
อ่าก็น่าจะเป็นชื่อเฉพาะของสายพันธุ์เขานะครับ
โอเค สีมันเป็นสีอะไรอะคะ
ก็จะมีสีที่ออกผิวเหลืองๆสวยๆทองๆเนี่ยครับนวลๆแล้วก็อีกพันธุ์หนึ่งก็คือจะเป็นสีเขียวที่เราเห็นตามท้องตลาดทั่วไป
ที่เป็นลายๆเยอะๆไปดูข้างใน
อ่าที่เป็นลายๆสวยๆนะครับ เชิญเลยครับ เปิดได้เลยครับ
เข้าโรงเรือนกัน จับได้ไหมอันนี้
จับได้ครับจับได้
นี่นะนี่นะ
ใช่อันนี้ตัดเลยไหมครับ
ได้อันนี้ตัดได้แล้วใช่ไหมคะอ่ะงั้นตัดเลยเดี๋ยวรถเมย์จับให้อ่ะ
ใช่ครับ ได้ครับ
กำลังจะถามว่า
โอเค
โอเค นี่ ทำไมถึงต้องเป็นลูกล่างนะคะ
ก็จริงๆเราจะคัดจากตัวต้นหนึ่งอะครับเขาจะมีหลายดอกแล้วเราก็จะเลือกดอกที่คิดว่าสมบูรณ์ที่สุดเพื่อจะ
อ่ะ ค่ะ
ปลูกแค่เลือกแค่ต้นละหนึ่งลูกเท่านั้น
ลูกเดียวแต่ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นลูกเตี้ยๆข้างล่างเพราะว่าได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่
ใช่ครับ เขาจะย้อยลงมาด้วยครับโดยปกติคือเหมือนอย่างเงี้ยจริงๆถ้าเราดูก้านจริงๆก้านเขาก็มีขั้วมีอะไรก็จะย้อยลงมาอยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ
อืม
แล้วก็ต้องใช้เชือกช่วยผูกให้เขา
ใช่ให้เขาประคองได้
รับน้ำหนักได้เพราะอันนี้ หนักมากนะอันนี้น่าจะสองโล
สองโลกว่าครับ
ใช่สองโลกว่าอันนี้ทานได้แล้ว
ใช่ครับ
เหลืองทองมาเลยอ่ะเดี๋ยวหลังจากนี้ไปรถเมล์ต้องไปตามหาพี่ของรถเมล์อีกสักคนนึงเพราะว่า
อ่าอาจจะหลงทางอยู่
ครับไป ใช่ไปหลงทางไปเข้าอยู่ในแปลงไหนก็ไม่รู้ยังไงเดี๋ยวขอตัวนะคะคุณพีขอบคุณมากเลยค่ะคุณพีขอบคุณค่ะ
<laughs> ได้ครับ ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวต้องไปหาพี่เขาแล้วก็ต้องไปร้านอาหารของคุณพีทด้วยเนาะ
ได้ครับ
อย่าให้นั่งเฉยๆเราต้องไปตามหาคุณแม่ว่าอยู่ที่ไหนโรงเรือนไหนนั่นเราเห็นเสื้อสีสันสดใสอยู่ข้างในแปลงนี้ใช่หรือเปล่าพี่ปุ๋ย
อ้ายรถเม
พี่ปุ๋ยนี่คะสวัสดีค่ะ
ล์ สวัสดีค่ะ
นี่ไง หาต้องนานคุณแม่
กำลังเพลินกับนี่เลยนี่น้ำเต้าฝรั่งเนี่ยบัตเตอร์นัทน่ะอื
บัตเตอร์นัทเอ อไม่คือหนูว่าพาเขาไปดูแปลงข้างในมาเมื่อกี้เพิ่งคุยกับคุณพีทมาคือเป็นที่ปรึกษาของที่นี่ทีนี้เขาก็เล่าเรื่องบัตเตอร์นัทนี่แหละ
ม อ๋อเหรอคะ อ๋อ อ่าฮะ
คุณแม่ไปไม่ทันพอดีจริงๆที่เราเห็นอยู่อันเนี้ย มันไม่ได้ตายนะคะ
มันเหมือนตายเนาะ
มันเหมือนตายเพราะว่าเมื่อกี้คุณพีทก็เพิ่งเล่าไปว่าในช่วงเวลาที่เขาจะเก็บอะค่ะผลผลิตเนี่ยก็คือว่าเขาจะปล่อยให้มันแบบ
อืม ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
ขาดน้ำไม่ให้น้ำมันเพื่อที่จะได้ให้ความหวานและความอร่อยทั้งหมดเนี่ยมันไปอยู่ที่ลูก
โอ
แล้วเขาจะได้เก็บลูกได้ที่เขาเลยปล่อยให้มันแห้งไปอย่างนี้กำลังจะเก็บแล้วค่ะแปลงนี้
้ แล้วมันจะโตอีกไหมกำลังสงสัยอยู่เนี่ยมันก็จะแค่นี้
ไม่โตแล้วค่ะ ไซส์มันก็จะเท่านี้เลยใช่
แค่นี้แต่ว่ารสชาติมันก็จะกลมกล่อมมันก็จะหวานขึ้น
หวานใช่เหมือนฟักทองอยู่คุณแม่มาดูแปลงนี้แล้วอะอย่างน้อยๆแม่ก็ได้เห็นบัตเตอร์นัทแล้วเมล่อนก็อยู่แปลงข้างๆคาดเดาว่าเห็นมาแล้ว
เพื่อ ใช่ เดินมาแล้วชมมาเรื่อยๆเลย
นี่ไงถ้าอย่างนั้นอย่างนี้
อือฮึ
ที่เนี่ยอีกอันหนึ่งที่หนูยังไม่ได้ไปคือมันมีกิจกรรม
ที่ไหนเอ่ย ค่ะ
เป็นกิจกรรมชื่อว่าลานเติมฝันสามารถทำได้ทั้งครอบครัว มาเป็นครอบครัวก็ได้ใช่มาคู่เพื่อนคู่พี่แบบนี้ก็ได้ไป
มาสนุกมา happy กันได้เลยค่ะ ชิ ลๆกันอะมา
ตรงนี้เลย
ค่ะอืม
สนับสนุนโดยพรีโกช่วยให้ปรุงสปาเกตตี้แสนอร่อยได้ง่ายๆเพียง สาม ขั้นตอน
เวลาเปลี่ยนมั่นใจไม่เปลี่ยน ไทรลาจีน่า
ถึงแล้วค่ะคุณแม่คะลานเติมฝันนี่
อ๋อ
หมุนไปให้ดูก่อนเพราะว่ากิจกรรมมากมายจริงๆ
เลิศมาก คือทุกคนที่มาที่นี่ก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมกิจกรรมได้ทุกที่
ใช่แล้วค่ะคือโดยปกติเนี่ยเขาเปิดทุกวันอยู่แล้วแต่ในวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยอาจจะมีบางกิจกรรมที่เปิดแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์นี่คือจะ
ทุกโต๊ะเลย อือฮึ ค่ะ อืม
full option มากคือเปิดทุกร้านใช่เปิดทุกอันอย่างอันนี้ตุ๊กตายาดมสมุนไพร
เต็มเลยสามารถมาได้เลย เพราะว่า
ตอนแรกเรามาสวัสดีค่ะ
อุ๊ย
สวัสดีค่
สวัสดีค
แม่สวัสดีค่ะแล้วเราจะ
ะ
่ะ
ถามเอ๊ะสรุปคือเราทำยาดมหรือว่าเราทำตุ๊กตาปรากฏว่าจริงๆคือทำตุ๊กตาถูกไหมคะ
อือฮึ
ใช่ค่ะ ทำเป็นปั้นตุ๊กตาเนี่ยค่ะ
น่ารักมากเลยอ่ะ
อ๋อ
หนูขออนุญาตดู เอายาดมคุณแม่ผสมเองนี่คือปกติยาดมเวลาเราจะดมก็เปิดอย่างนี้
เป็นขวด
เนี่ยค่ะ
แล้วก็
นะคะ
ยาดม
ดม
แต่ว่า
เขาผสมเอง
หอมๆแต่ไอ้ข้างบนเนี่ย
จะใส่จะใส่ขวดปกติมันก็จะดูกระไร
ใช่ค่ะ
ใช่ก็เอายาดมมาใส่
เราก็เลยมาปั้นทำให้มันดูน่ารักขึ้น
คนที่มาที่นี่คือสามารถมาปั้นได้
อะฮะ
ปั้นปกตินี่มีค่าใช้จ่ายไหมคะ
มีค่ะ เป็นคู่ค่ะ คู่ละ ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
อ่ะสมมุติอย่างนี้นะเป็นคู่คู่ร้อยห้าสิบบาท
เลือกเอาว่าจะปั้นอะไร
ค่ะ
พอคุณปั้นเสร็จคุณก็สามารถเอากลับบ้านไปได้เลย นี่เห็นไหมเก๋ๆน่ารัก
อ๋อ
ค่ะ นี่
ปั้น
แอบทำไว้ให้ค่ะ
อุ้ยแอบทำเป็นตัวพวกหนูเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ว้ายอันไหนพี่ปุ๋ยอันไหนหนูอะ
ไม่ต้องทายเห็นแล้วก็รู้แล้วนี่พี่นี่รถเมล์
รู้แล้วใช่ไหม อันนี้หนูผมสั้นขอบคุณค่ะอุ้ย
แน่ ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะ น่ารักมากเลยอ่ะข้างหลัง
ยินดีค่ะ
ใช่
ยังมีอีกนะคะถ้าใครแบบว่าชอบเป็นแบบสวนถาดอะไรแบบอย่างนี้
แคนตัส อา
แล้วก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่อันนี้เราก็มาเรียนรู้วิธีการจัดสวน
ค่ะ จัดสวน
เป็นสวนถาดอย่างนี้เนาะเด็กๆหรือว่าแบบผู้ใหญ่อันนี้ทำได้หมดเลย
สวนถาดตามฝันสวนที่เราฝัน่ไว้ว่า
ใช
เออ เราอยากได้สวนแบบไหน
ค่ะนี่หรือข้างหลังจะเป็นแบบว่าระบายสีอ่ะ
สวยอะ อะ
อันนี้อันนี้ก็น่าจะเหมาะนะคะคุณพี่อันนี้เขาระบายแบบจากกระถาง
สุดท้ายนี้ อ๋อ อันนี้เป็นไรอะ ไปดูใกล้ ๆ ไหม?
ปูนปลาสเตอร์
อืม
ย้อนวัยกันเลยนะคะสวัสดีค่ะพี่ปุ๋ย
ค่ะ
พี่ปุ๋ยได้เคยทำไหมตอนสมัยยังเด็ก
จะรู้แล้วเดี๋ยวกลับบ้าน
ศิลปหัตถกรรม
ๆเนี่ยอย่างปูนปลาสเตอร์ที่เป็นรูปการ์ตูนแบบนี้แล้วระบายสีอะค่ะเราไประบายสีพวกนี้ประจำเดี๋ยววันนี้ให้คุณแม่เลือกสักตัวหนึ่งคุณแม่เอาอันไหนอ่ะเลือกเลย
อืม
เตรียมตัวให้พร้อมค่ะเราจะเอ้าแม่เริ่มแล้วเหรอหันมาอีกทีนี่คือทาแล้วนะคะเจ้าหญิงของคุณแม่เป็นปูน
ไม่รอช้าแล้วค่ะ
นี่จริงๆตอนแรกจะบอกว่าชวนพี่ปุ๋ยมาเนี่ยตอนแรกก็คือแบบเอ๊ะพี่ปุ๋ยจะมาหรือเปล่าพอชวนมาเป็นฟาร์มเป็นสวนเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็กลัวตอนแรกก็ทุกคุณแม่จะไม่มาไงร้อนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหชอบมาก เป็นคนชอบมากชอบอะไรที่แบบเนี้ยแล้วยิ่งเป็นเกษตรอินทรีย์แล้วแบบปลาบปลื้มมากเลยอ่ะ
อยากมาดูเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่เอาจริงๆขยันคนนี้นี่แบบว่าต่อให้บุกน้ำลุยไฟยังไงก็คือชวนไปเถอะเขาแบบไปได้ตลอดพี่
ไปได
แม่ไม่ห่วงวัยเลยนะใช่ไหม
้ เมื่อก่อนเนี้ยห่วงนะยิ่งยิ่งแดดร้อนๆอย่างเงี้ยคุณแม่จะห่วงมากเลยว่าเฮ้ยผิวจะเสียไหมแต่ปัจจุบันเนี้ยไม่ค่อยไม่
ค่ะ ไม่กลัวเลยเหรอ
don't don't worry เลยเลยค่ะ
ทำไมอย่างนั้นนะคะ
เรามีเคล็ดลับอะค่ะ
แม่แบบว่าสวยแบบธรรมชาติโดยที่ผิวแข็งแรงมากว่าอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ ไม่ต้องห่วงแล้วไม่
แต่เอาจริงๆมันก็แบบสมัยก่อนจริงๆของพี่ปุ๋ยเองที่เราเรายังนึกภาพไม่ออกว่าตอนนี้คุณแม่ดูสวยดูเด็กกว่าแต่ก่อนเยอะมากจริงๆนะเอาจริงๆไม่น่าเชื่อเลยอะ
จะหกสิบแล้วนะอืมค่ะ อืม
คุณแม่ทำยังไงหนูต้องแอบถามจริง
ถ้าแล้วมีจะถามคุณแม่คุณแม่ขอบอกกับคุณผู้ชมทางบ้านด้วยละกันนะคะใครที่เปิดชมวันนี้ขอบอกเลยว่าโชคดีมากๆคำว่าน้อยไม่เคยมีมีแต่คำว่ามากแล้วก็ห้ามเปลี่ยนช่องนะคะห้ามเปลี่ยนโดยเด็ดขาดเลยค่ะเพราะวันนี้คุณแม่มาเพื่อแจกเพื่อแถมเพื่อมอบสิ่งดีๆให้เลยค่ะคุณผู้ชมคะหลายๆคนนะอายุมากขึ้นลองสังเกตตัวคุณเองสิคะว่าวันนี้ปัญหาเกี่ยวกับผิวของคุณมีเหมือนดิฉันไหมอย่างปุ๋ยเนี่ยเคยโดนคนเรียก
ค่ะ เรียกว่าอะไรคะ
เรียกว่ากระเทยแก่ๆ
โอ้ตายแล้วเศร้านะอย่างเงี้ย
เขามาเตือนเราเงี้ยฉะนั้นแล้วเรารู้เลยว่าเฮ้ยแสดงว่าเราเนี่ยมีความแก่มาเยือนไม่ว่าจะเป็นรอยหน้าผากเป็นเส้นเส้นเส้นร่องน้ำหมากหรือว่าคิ้วเนี่ยรอบดวงตาเนี่ยเป็นริ้ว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 ทั้งหมดเลยหางตาเป็นแฉกแฉกแฉกเนี่ยร่องแก้มตรงนี้หรือว่าโหนกแก้มในบริเวณเนี่ยมันยาวไปถึงคอโอ้โหเป็นสร้อยประสอกคอหลายชั้นมากที่หลายๆคนบอกว่าเอ๊ะพี่ปุ๋ยผิวดีมากเลย
อืม นั่นน่ะสิ
อายุจริงใกล้จะหกสิบแล้วจริงๆหรอและที่ปุ๋ยผิวดีได้ทุกวันนี้ก็เพราะเซรั่มที่ชื่อไตรจีน่ากระปุกสีแดงๆแบบนี้ค่ะเขาเป็นเซรั่มที่เข้มข้นเข้มข้นมากเข้มข้นถึง สิบเอ็กซ์ แบบนี้คุณผู้ชมคะ
ว้าว
แต่ทาแล้วไม่เหนียวเหนอะหนะมันสามารถรับรู้ได้เลยว่ามันซึมอากาศแบบนี้ขอล้างหน้าได้ไหม
ได้ค่ะยินดีกับคุณแม่
โอเคเดี๋ยวคุณแม่จะล้างให้ดูข้างหนึ่งและอีกข้างหนึ่งเนี่ยจะให้ดูว่าเปรียบเทียบกันระหว่างที่แต่งหน้ากับไม่แต่งหน้าว่ามันแตกต่างกันยังไงนะฮะนี่อ
เออ ได้ คือปกืติคุณแม่ไปที่ไหนก็แล้วแต่คือถ้าไม่ล้างหน้านี่ถือว่าผิด
ม อึดอัดมาก
เนาะ
เหมือนหายใจไม่ออก
โอ้คือเอาจริงๆเมื่อเช้าตอนที่แบบเรา
อืม ค่ะ
เราเคยเห็นพี่ปุ๋ยก็คือปกติเนี่ยแต่งหน้าไม่แต่งหน้าเหมือนกันเลยจริงๆนะคะคือผิวเขาดีมากจริงๆ
ชัดๆกันเลยค่ะว่าหน้าที่
ข้างไม่แต่งกับแต่ง
หน้าที่ไม่มีอะไรปกปิดแล้วเนี่ยเห็นไหมคะดูริ้วรอยรอบดวงตาที่เคยเกิดขึ้นเป็นแฉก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 และดูสีผิวบริเวณนี้รูขุมขนตอนนี้เป็นไงคะเนี่ยเห็นไหมคะผิวแบบนี้และฟังเสียงดูนะมัน
เออ โหแม่ตีเบา
เห็นไหมมันแน่นมากคืนแรกที่คุณทาเซรั่มเตลจิน่าแบบนี้คุณจะรับรู้เลยว่าเฮ้ยมันคืนความชุ่มชื้นให้กับผิว ทาแทนไม่ว่าจะเป็น day cream night cream หรือแม้กระทั่ง eye cream แบบนี้อ่ะยาวไปถึงคอครีมอีกนิดนึงแล้วกัน ก่อนใช้ขอให้ถ่ายภาพเซลฟี่เอาไว้ก่อนนะคะ แล้วเก็บภาพเอาไว้ หมดหนึ่งกระปุกแบบนี้ คุณเอาภาพมาเปรียบเทียบกันดูริ้วรอยรอบดวงตา สีผิว หรือแม้กระทั่งรูขุมขน คุณเอามาเปรียบเทียบเลยค่ะ คุณจะรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะ ของที่ให้ในวันนี้ไม่มีขาย มีแต่มาแถมให้ฟรีเต็มๆเลยกับล็อตสุดท้ายของ Micellar Foam ค่ะ วันนี้ปุ๋ยนำมามอบให้ สองร้อยสิทธิ์สองร้อย สายเพียงแค่คุณโทรมาตอนนี้ที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ add ไลน์ไตรจีน่านะคะ คุณรับเลยทันทีค่ะกับเซรั่มไตรจีน่ากระปุกใหญ่ เพิ่มอีกหนึ่งกระปุกใหญ่อะเพิ่มให้ขนาดพกพาอีกหนึ่งค่ะ เอาอันนี้
โฟมล้างหน้าสิคะของคุณแม่น่ะอืม
โฟมล้างหน้าให้อีกหนึ่งค่ะ นี่ให้แถมฟรีและยังไม่พอค่ะอ่ะสเปรย์แอลกอฮอล์ให้อีก เยอะเป็นพิเศษมากกว่าที่อื่นเลยค่ะ ทั้งหมดนะคะ ห้า ชิ้นแบบนี้ราคาเต็มนี้เกือบหมื่นค่ะ แต่วันนี้คุณจ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ใช้ได้เกือบ สี่ เดือนทั้งหมดนี้เช้า สิบห้า บาท เย็น สิบห้า บาท เงินยังไม่พร้อมไม่ต้องคิดถึงค่ะ เพียงแค่คุณโทรไปจองไว้ก่อน ของส่งถึงมือแล้วคุณค่อยจ่ายเงินค่ะ ฉะนั้นแล้ววันนี้รีบกดไปที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด รับสิทธิพิเศษเลยค่ะ หนึ่ง แถม หนึ่ง แถมพกพา แถม micellar foam แล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์ทั้งหมดแบบนี้ ราคาเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ ดูแลที่ดีจะต้องล้างหน้าให้สะอาดล้างหน้าให้เกลี้ยง
ค่ะ
และ micellar foam ตัวนี้มันดีขนาดไหน อ่ะ นี่อายไลเนอร์กันน้ำวงเข้าไปมีปัญหาค่ะ
ที่หน้าเลยเหรอคะคุณแม่
ปัญหาเยอะนะ ลิปสติกที่จูบไม่หลุด
เดี๋ยวคุณแม่ใจเย็นๆ
นะฮะอ่ะหนึ่งปั๊ม ดิฉันขออนุญาตใช้เพียงแค่ครึ่งเดียว อ่ะ แปะไว้ค่ะ
ระวังนะอืม
นี่ อ่ะดูนะคะ แค่แค่กระดิกนิ้วเบาๆแบบนี้
เออ
เท่านั้นเอง กระดิกนิ้วเบาๆนะฮะ เนี่ยแค่นี้เห็นไหม ล้างด้วยน้ำเปล่าอย่างเดียวเท่านั้นเองค่ะปึ๊บ
เฮ้ยหมดเลยอะ
เห็นไหมรีบกดเลยนะคะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด สองร้อยสิบ สองร้อย สายนะคะได้รับทันทีเลยค่ะ
เอาจริงๆ
หนึ่ง กระปุกใหญ่แถม หนึ่ง กระปุกใหญ่แถมพกพาไปอีกหนึ่งนะฮะ อ่ะ micellar foam อีกหนึ่งขวด สเปรย์แอลกอฮอล์อีกหนึ่งทั้งหมดแบบนี้นะคะ ราคาเต็มเกือบหมื่น แต่วันนี้คุณจ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ
โอ้ยสองร้อยสายหมดเกลี้ยงค่ะคุณแม่เพราะเอาจริงๆนะคะตั้งแต่เราไปกันทำอะไรกันมาเนี่ย micellar foam ปกติเนี่ยไม่มีมาแบบนี้นะพอมีมาเนี่ยคนก็จะอยากได้มาก
คุณแม่ คุณแม่ว่าแล้วว่ายังไงจะต้องหมดก่อนใครแน่เลยแบบว่าเพราะมันคุ้มเกินคุ้มคุ้มเกินราคา
สองร้อยไม่พอค่ะ
ฉะนั้นแล้ววันนี้เพิ่มให้อีก หนึ่งร้อย สาย
โอ้
หนึ่งร้อย สายนะคะ
ยเอามา
คุณผู้ชมค่ะ เพียงแค่คุณโทรมาตอนนี้ที่ หนึ่ง ห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งกระปุกใหญ่แถมหนึ่งกระปุกใหญ่แถมพกพาอันนี้เซรั่มล้วนๆแล้วได้ micellar foam ไปอีกหนึ่งนะฮะและก็สเปรย์แอลกอฮอล์อีกหนึ่งทั้งหมดแบบนี้ราคาเต็มเนี่ย แปดพันหกร้อย บาทแต่คุณจ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทไม่ใช่ปุ๋ยคนเดียวนะคะที่ดูแลผิวหน้าด้วยไตรลาจีน่าหลายๆคนดาราดังๆออกมาบอกแล้วไม่ว่าจะเป็นอาหมูเอยคุณคิมเจนนิเฟอร์คิมพี่ปานธนพรเอยพี่นีโน่นะคะเชฟป้อมหรือแม้กระทั่งพี่แซมยุรนันท์ก็ยังบอกว่าใช้ไตรลาจีน่าดูแลผิวหน้ารีบโทรมาตอนนี้ที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งกระปุกใหญ่เพิ่มหนึ่งกระปุกใหญ่แถมพกพาแถม micellar foam แล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์ทั้งหมดนี้เกือบหมื่นแต่เหลือเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทคุณจ่ายเน็ตค่าจัดส่งไม่เสียค่ะใช้ได้เกินสามเดือนแน่นอนค่ะจัดส่งฟรีรูดบัตรเครดิตได้ของส่งถึงมือแล้วค่อยจ่ายเงินฉะนั้นแล้วคุณเป็นผู้กำหนดอย่ามัวรอช้ารีบกดเลยค่ะที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดค่ะอืม
อื มจะเต็มคุณแม่ นี่เดี๋ยวเราระบายสีกันต่อนะคะแล้วเดี๋ยวจะพาพี่ปุ๋ยไปเดินตามมุมอื่นๆที่นี่เขามีหลากหลายมุมจริงๆแล้วมีแบบ
มีหลายที่เลยเนาะ
ใช่ข้างหลังตรงนี้ที่เป็นมุมกังหันก็ไปเดินเล่นกันได้นะคะเขากำลังทำอยู่แล้วก็จะมีมุมแบบว่าเป็นสวนมีพระจันทร์มีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ดูแล happy มากเลยแต่ละที่แต่ละที่ดูแล้วโอ้ย
ใช่
happy จริงๆยี่สิบไร่เหรอคะ
เนื้อที่ที่นี่ยี่สิบไร่ค่ะ ข้างหลังอีกยาวเลยเข้าไปดูในฟาร์มได้
สนับสนุนโดย
กระทะเหลี่ยมเพชรลื่นร้อนไวใช้ได้ทุกเตาโคลิคิงรุ่นใหม่ล่าสุด Diamond X Series ชูชาบูบุฟเฟ่ชาบูเกรดพรีเมียม อร่อยไม่จำกัดจำนวนคำ
โอ้ย
เหมือนเพื่อนสาวเดินชมสวนยังไงก็ไม่รู้ค่ะคุณพี่ค่ะ
มีความสุขเนาะ
happy มากจริงๆมาแล้วแบบเห็นบรรยากาศได้มาสูดอากาศกันสักนิดนึงตรงนั้นเขากำลังทำอยู่มันเป็นโซนที่สามารถเดินเล่นได้
โอ้ ไม่คิดเลยว่าในส่วนของแบบว่าปริมณฑลของกรุงเทพจะมีแบบนี้ด้วยอ่ะ
ค่ะ จริงๆนั่นน่ะแม่เขามีเป็ดมีห่านมีอะไรอยู่ตรงนั้นเห็นไหม
อุ้ยน่ารักเสียงมัน
เออ
เออกังหันลมค่ะคุณอุ้ยคุณแม่อยากเล่นนี้อยากนั่งนี
นี่ ชอบอ่ะ เอาคุณแม่ไปนะ
้
ชอบจริงๆเลยเนี่ยดูสิ
เออ ขอแบบว่า
นั่งดีๆนะระวังหัวโขก
ขอเป็นเด็กนิดนึง
อุ้ยสวย
ลาลาลา
แม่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 อย่ายกเยอะเดี๋ยวหัก
ฮะ
ข้างบนมันจะแบบมันเป็นสปริงลวดเฉยๆ
อ๋อเหรอคะ
อืม
ข้างในคืออะไรไร่เหมือนจันทร์
เป็นร้านอาหาร Farm to Table เลยทีเดียวค่ะเพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้รถเมล์พาไปดูมาเนี่ยสวนผักต่างๆตรงนี้ผลผลิตต่างๆเนี่ย
อือฮึ
เขาก็จะเอามาใช้เสิร์ฟเป็นอาหารของที่นี่เข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะ
โอเคไปค่ะ
เย็นสบายข้างในดีกว่า
มีเมลอนด้วยมีบัตเตอร์นัทที่เราใฝ่ฝันด้วย
ใช่ มาแล้วค่ะอาหาร
โอ้ ยน่าทานหมดเลยสีสันแล้วหน้าตาแบบอืม
ที่น้องบอกแล้วว่า Farm to Table หมายความว่าผลผลิตที่อยู่ข้างในเราจะเอามารังสรรค์เป็นอาหารและเมนูต่างๆ
อื
ไปตั้งแต่เครื่องดื่มเลยค่ะ
ม
ที่นี่มีเมลอนถูกไหมคะ
ค่ะ
ก็จะมีเมลอนสมูทตี้ บัตเตอร์นัทที่เราเห็นบัตเตอร์นัทสมูทตี้นะคะ
นี่โอ้ตายทำไมถึงรู้ว่าคุณแม่ชอบล่ะ
ต้องให้คุณแม่ลองไงเอามาทำเป็นแบบสมูทตี้
อืมอ่ะงั้น
เราเคยกินแต่แบบบัตเตอร์นัทเอาไปแบบนึ่งเฉยๆ แล้วก็มาทานแบบธรรมดาใช่ปะคะ
ใช่ แล้วก็มายียียีเนี่ย
อันนี้เอามาทำเป็นสมูทตี้ได้ แต่ถ้าเป็นเมนูของคาวเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นบัตเตอร์นัทอบชีสที่คุณพีทบอกไว้ว่าเมนูนี้เนี่ย ใครๆก็ชอบ เป็นไงแม่มันหอมมันหวานกำลังดี
อืมฟิน มันหอมมันมันมันแบบว่า
ละมุน
ได้ความมันของบัตเตอร์นัทจริงๆเนื้อเนียนๆออกมาเลยจริงๆค่ะอร่อย
อืม นี่ไง หรือแม้กระทั่งอันนี้นะคะ
อร่อยมาก
ก็เป็นสลัดเมลอน
ค่ะ
ก็คือเมลอนจากที่ฟาร์มเนี่ยแหละค่ะ
อือฮึ
แล้วก็เอามาใส่กุ้ง แล้วก็ใส่ผลไม้ต่างๆ อีกเข้าไปอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นแตงโม แอปเปิล
ส้มโอส
ฝรั่งสตรอเบอรี่
ตรอเบอรี่เป็น signature ของที่นี่ใช่ไหมคะอือฮึ
อย่างเงี้ยอีกเต็มเลย ใช่ แล้วก็ทานกับ dressing น้ำสลัดเป็นน้ำสลัดอิตาเลียน หรืออีกอันหนึงก็จะเป็นสไตล์แบบว่าไทยๆนิดนึง มีความแบบว่าเปรี้ยวๆหวานๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
เป็นแบบซีอิ๊วเอามาผสม
อันนี้เหมือนกับว่าสไตล์ญี่ปุ่นสักนิดหนึ่งเท่านั้นเองค่ะอือฮึ
ใช่อะไรแบบนั้นนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งนี่ซี่โครงหมูบาร์บีคิวนะคะ
<clears throat> อืม
เห็นไหมจะเต็มจานใหญ่มากอะ
อ่ะคุณขา ซี่โครงบอกว่าเต็มเต็มเลยแบบนี้
อันที่เราเห็นอันนี้นะคะที่เป็นมะเขือเทศอย่างเงี้ยก็จากในฟาร์มได้อย่างนี้สลัดผักตรงนี้ก็คือจากในฟาร์มเหมือนกัน
ค่ะ ทุกอย่างในฟาร์มและเป็นเกษตรอินทรีย์โดยที่ไม่ได้แบบว่าปุ๋ยเคมีเลยนะคะอืม
ใช่ ใช่แล้วค่ะ ขนมเค้กก็มีนะคะ เป็นเค้กสตรอเบอรี่กับเค้กช็อกโกแลต
โอ้นะ
ที่นี่เขาดูมีความเป็นญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าเมลอนเนี่ยเขาก็เป็นแบบพันธุ์จากญี่ปุ่น
คุณแม่ปลื้มปริ่มมากคือไม่ไกลเลยแค่คลองทวีวัฒนาเท่านั้นเองคุณค่ะไม่ต้องเดินทางไปไกลและคุณก็สามารถมาริมรสอาหารแล้วก็ผลไม้สดๆมาสามารถแบบว่าใช้ชีวิตหนึ่งวันกับที่นี่ได้เต็มๆเลยเพราะว่ามี
ใช่
activity ที่นี่ทั้งหมดเลย
ใช่แล้วนะคะ
เออ
วันนี้ขอบคุณพี่ปุ๋ยมากนะคะ ที่มาเที่ยวเป็นเพื่อนเรา
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่ปุ๋ยอ่า
<laughs> ขอบคุณค่ะ
วันนี้นะคะ ใครอยากร่วมสนุกกับเราบอกเลยว่าดิวเด็ดของเราแจกแน่นอนนะจ๊ะ ดังนั้นคุณตั้งใจฟังคำถามให้ดี วันนี้คำถามของเราถามว่า
อือหือ
โรงเรือนที่รถเมล์กับคุณพีทพาเข้าไป มีผลไม้อะไรบ้าง นี
โอ้ย่ง่ายมากขอตอบเลยได้ไหมอ่ะ
ตอบเลยอยู่บนหน้าเราก็มีนะคะ ตรงนี้ทั้งน้ำสองอย่างนี้
อืมเนี่ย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 อยู่แบบนี้เลยแอ
ใบ้นิดนึงว่ามีสองอย่างนะคะ เดี๋ยวตอบมาอย่างเดียวผิดนะคะอ่าร่วมสนุกกับเราตอนนี้ค่ะ
ค่ะ อืม
เพียงส่งคำตอบพร้อมกับรูปถ่ายขณะชมรายการมาที่ Facebook ของ One Day Special ได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ให้คุณแม่ได้ทานค่ะ
โอ้ยมันน่าทานไปหมดเลยทุกเมนูเลยอ่ะทั้งคาวและหวาน
ถูกค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณไร่เหมือนจันทร์ด้วยนะคะ ที่ให้เราได้มาบุกทั้งร้านทั้งฟาร์มทั้งกิจกรรมต่างๆด้วยนะคะ
ได้ชมทุกส่วนเลย
รอบหน้าไปเที่ยวกับหนูอีกไหม
ถ้ารถเมล์ชวนคุณแม่จะปฏิเสธไหม
ไม่แล้วปกตินะแบบพี่ปุ๋ยชอบบอกหนูตลอดเอ้ยไปไหนไปไหนบอกแม่นะของพี่นะพี่จะไปด้วยอย่างเงี้ย
ไปไหนไปกันคุณ
นี่หนูก็ชวนมานี่ไง
คุณยิ่งใกล้ๆกรุงเทพอย่างนี้คุณแม่ไปสบายมาก
เอาสัปดาห์หน้า One Day Special จะพาไป Special ที่ไหนต้องติดตามนะคะบ่ายโมงตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แล้วก็สามารถชมเราย้อนหลังได้นะคะจาก YouTube ช่อง MY CHANNEL Official พิมพ์คำว่า One Day Special ได้เลยค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะเดี๋ยวจัดการกับอาหารตรงหน้าก่อนสวัสดีค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
คุณแม่ลุย แล้วก็อีกอันหนึ่งนี่ซี่โครง
ซี่โครง
<laughs> ซี่โครงมาแล้วซี่โครงหมูบาร์บีคิว ว้า
พี่เมย์ง่วงแล้วเร็ว
ครับผม